สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับครูทรัพย์ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเราบอกว่าเราถูกเลข50เราถูกเลขเสร็จ แล้วก็มาฝันต่อ ปกติเราจะฝันเกี่ยวกับผีเจ้าที่ แล้วก็เราก็ฝันให้ผมฟังเนี่ยมาหลายปีแล้วครับ แกก็คงจะผมมาได้ประมาณสัก 7-8 ปีแล้วมั้งครับ ครูทรัพย์เนี่ย แล้วแกก็ได้โชคเรื่อยๆแต่ตอนนี้ แกก็ได้เกษียณเป็นที่เรียบร้อยครับ เพิ่นเล่าความฝันให้ผมฟังครับมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้นอนกับศพ อยู่บ้านหลังหนึ่ง แต่ว่าศพที่ว่านี่คือแกไม่รู้ว่าเป็นศพใครถามว่านอนกับศพเนี่ยไม่ใช่ว่านอนกอดศพนอนอะไรนะไม่ใช่ คือหมายถึงว่าเขาจะมี งานศพ แล้วก็ตัวเองก็คือนอนเฝ้าศพ แต่ว่าคำบอกของเราครับเราบอกว่าเรานอนกับศพ แต่ว่ามันเหมือนว่าศพที่ตั้งอยู่ในโลงน่ะออกมานอนกับเรา ออกมานอนข้างๆเรานะ นี่คือความฝันของคุณครู เราฝันหลังจากที่ว่าเลขออกเลยนะครับ แล้วแกก็ ตื่นขึ้นมาเนี่ย เรายังขนคิงลุกเลยซ้ำโอ้ยมันยิ่งกว่าความจริง แต่ว่าศพที่ว่ามานอนกับครูทรัพย์เนี่ย เราบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดแต่รู้ว่าเป็นคนแก่ เป็นคนแก่เนี่ยเป็นผู้ชายคนแก่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกคน <coughs> ฟังรายละเอียดครับ คือแกบอกว่าแกนี่คือได้ไปงานศพ แล้วก็มันดึก แกก็ไม่ได้กลับบ้าน ซึ่งภายในงานศพ ในบ้านหลังนั้นไม่มีใครเลยมีแค่ครูทรัพย์แค่คนเดียว แล้วก็มีโลงตั้ง แล้วก็มีครูทรัพย์เพิ่นก็นอนอยู่ แล้วจู่ๆเนี่ยเหมือนว่ามีผู้ชายคนนึงน่ะมานอนข้างแก ทั้งๆที่ว่าภายในงานภายในบ้านไม่มีใครเลยสักคน บอกไปมาขนคิงลุก แกก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครมานอนข้างๆแก แกพยายามลืมตาแบบ น้อยๆเบิ่งสินะ แต่แกก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ทั้งๆที่ว่าไฟเปิดได้ไฟเปิดเนี่ยไฟเปิดแจ้งเลยแต่พยายามแนมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เอะใจก็ตรงนี้ว่า ภายในบ้านไม่มีใครเลย แกไม่ได้นอนข้างโลงนะ แต่แกนี่คือนอนข้างหน้าโลงข้างหน้าที่ว่าเขาไหว้ศพเลย แล้วแกก็แบบต้อง ตกใจแบบ ขนลุกยาวเลย แกมองหน้าคนที่มานอนข้างๆน่ะคือแกไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วครูทรัพย์น่ะคือแกก็ เหลือบตาไปเห็นโลงศพ แล้วก็ตาแกครับ ไปเห็นรูปที่ตั้งอยู่ข้างโลงศพ แล้วแกต้องถึงกับขนลุกเลย แกตกใจยาวเลย เอา แกอุทานในความฝันนะเอาเลยประมาณนั้นนะเอาแต่แกทำอะไรไม่ได้ แกจะลุกก็ลุกไม่ได้ แกจะร้องก็ร้องไม่ได้เหมือนกับลักษณะเหมือนกับ มันแบบแข็งไปเลยสินะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าคนที่นอนข้างครูทรัพย์น่ะ คือคนเดียวกับในรูป โอ้ขนคิงลุกเลยมันลักษณะเหมือนกับผีอำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าคุณครูเราก็ไม่ได้บอกว่าผีอำหรือบ่แต่แกบอกว่า เหมือนกับว่าตัวเองเก่งมือแขนขานี่ชาหมดเลยลุกก็ลุกไม่ขึ้นยังก็ลุกไม่ขึ้นห้องก็ห้องไม่ได้เหมือนกับ มันสตันไปเลยว่าสั่น แล้วก็คนที่นอนข้างแกน่ะคือคนเดียวกับในรูป แต่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักไม่รู้ว่าใครด้วยซ้ำที่ว่าตัวเองได้ไปนอนกับศพ ตอนแรกน่ะนอนคนเดียวแต่จู่ๆเหมือนมีผู้ใดมานอนนำว่าประมาณนั้น ต้องตกใจเลยก็คือศพมานอนกับแก นี่คือความฝันของครูทรัพย์ คือ แกไม่รู้ว่า ใครที่ว่าตายไม่รู้แกตัดทิ้งเลยครับ แต่บ้านหลังนั้นคือแกรู้ว่า บ้านเลขที่อะไร บ้านเลขที่ว่าครูทรัพย์แกฝันแล้วก็เรื่องจริงเนี่ยเลขที่บ้านมีจริง เลขที่บ้านคือ793 793นี่คือเลขที่บ้านแกก็เลยใส่093เลยตัวหนึ่ง093ด้วยอีกตัวหนึ่ง เพราะว่า ผีเนาะ ผีมานอนกับแกครับ093แต่แกบอกว่า ผู้ใดสิวิ่งก็วิ่งเลยเด้แต่เลขที่บ้านนั้นมันคือ793แกก็ใส่093เพราะเป็นผีบางคนก็จะว่าเกี่ยวกับโลงศพในบ้านอาจจะเป็น493หรือ593หรือ993 693ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าครูทรัพย์เพิ่นซื้อบ่แต่ว่าหลักๆคือครูทรัพย์เพิ่นมัก793กับ093มากกว่า ไอ้ตัวอื่นผู้ใดมักตัวใดก็ลองเบิ่งก็ได้ บางคนอาจจะชอบเลขอื่นก็ได้เนาะกลับมาว่ากันครับอย่าลืมไปตัดเล่นครับเลขที่บ้านคือ793คุณครูบันตี้เผื่อก็คือ093แต่ถ้าหากว่า ศพมากอดเราก็ต้องใช้เป็น993แต่อันนี้คือศพไม่ได้กอด แต่ศพนอนด้วย หรือจะเป็น293หรือเปล่า เนาะเพราะว่า เพราะว่าไอ้ ทั้งศพทั้งคุณครูครับสองคนเนาะ สองคนเป็น2 9 3บ่ บอกไปมากกับตีเป็นหลายเลข แต่ว่าผมคิดว่าคนที่ฟังอยู่ อาจจะตีเก่งอาจจะตีแม่นก็ได้ กับผมกับบ่ฮู้ครับว่าแต่ละคนจะตีเป็นเลขตัวไหนเนาะแต่ในเมื่อเลขที่บ้านมันตัวนี้อยู่แล้วหรือทุกคนจะตีเพื่อ มักเลขได้ใส่ก็ลองตีเบิ่งก็ได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทุกคนก็ฝันแม่นจริงๆครับแต่ว่าไม่รู้ว่า เลขที่ฝันเนี่ยมันจะตรงงวดนี้ไหมแต่ว่าทุกคนจะฝันแม่นเท่าใดก็ หมดสิทธิ์ครับถ้าหากว่าเจอเลขล็อกเข้าไปเนาะ ผมว่ามันจะต้องมีเลขล็อกเอ้า377เบิ่งติล่ะ เลขออก51แล้วมาออก50ออก51แล้วมาออก51ออก51แล้วก็ออก50แล้วยังออกมาออก77อีกนั่นบ่ งวดนั้นก็ออก00 77งวดนี้จะ บ่เบิ่นบ่หามอีกบ่งวดนี้เนาะครับเนาะลองเบิ่งก็ได้1มีนาคม68ยิ่งบ่หลายก็ยิ่งหลายเลขครับแล้วแต่คนมักนะครับ แต่ว่าคุณครูทรัพย์ครับแล้วก็ฝันแม่น พอสมควรอยู่แต่ว่าส่วนใดส่วนหลายก็บางเทื่อก็ตรงงวดบ่ตรงงวดแน่แต่งวดนี้ครับแกฝันแปลกฝันแปลกหลายคนจะถามอายุของเราเนาะอายุของครูทรัพย์ครับตอนนี้คือแกก็เกษียณเรียบร้อยแล้วครับ กับตอนนี้แกก็จะ60 60 61แล้วครับ นะครับปีนี้ เราเล่าความฝันให้ผมฟัง4ปีแล้วมั้งครับแต่รู้จักกับแกมา 7-8 ปีแล้วตั้งแต่สมัยผม ขายผักครับ ตั้งแต่เฮ็ด คลิป ขายของอยู่ในตลาดครับสมัยตะกี้ทุกวันนี้ผมก็บ่ได้เฮ็ดแล้วครับผมก็ เฮ็ดหลายอย่างเนาะซุมื้อนี้เฮ็ดหลายอย่างอันใดที่ว่าพอ เศรษฐกิจมันบ่ดีแน่ก็เฮ็ดหลายอย่างครับทุกคนซุมื้อนี้เฮ็ดอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับให้ทุกคนครับลองไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ดูอาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้ต้องกราบขอบพระคุณ คุณครูหลายๆครับที่ว่าเล่ากับทั้งเล่าฝันให้ฟังทั้งเซาเหรียญไปทั้งเซาตุ่มไปหลายรอบเช่นเดียวกันหลายคนที่ว่ายังสนใจครับทักมาสอบถามได้นะครับเนาะทั้งเหรียญทั้งตุ้มยังมีอยู่ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีหมานขอบพระคุณทุกท่านครับผม